ครับคำถามแรกเลยครับ
ถามคุณชาตรีให้พูดถึงการแข่งขันครั้งนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างอะไร
การแข่งขันครั้งนี้นักชกเป็นยังไงบ้างก็เชิญคนมาชมกัน
อ๋อก็ไออยากบอกทุกคนนี่จะเป็นรายการใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ประเทศไทย 100%ทั่วโลกถ่ายสด 195 ประเทศ แต่สิ่งที่สำคัญมากคู่เอกนะสองคนนี้ 70 รุ่น 70 กิโล กติกาอะไรก็ได้ เขาเป็น the best striker 70 กิโล 100%เขาชนะใครก็ได้สองคนนี้ ทุกกติกานะไม่ใช่กติกามวยไทยคิกบ็อกซ์หรือว่าคาราเต้หรือว่าอะไรก็ได้ นี่เป็น the best of the best และ สิ่งที่ผมดีใจมากคือแบบเป็นคนไทยสองคน และทั่วโลกจะมอง แต่ไฟต์นี้สำคัญมากนะสำหรับซูเปอร์บอนเขาจะเป็นแชมป์สองกติกาเปล่า อันนี้มันแบบ สำหรับเป้าหมายความหมายของเขาชีวิตของเขานี่เป็น วันศุกร์เป็นวันที่สำคัญมากที่สุดใน ชีวิตของซูเปอร์บอน และตะวันชัยเขาต้องโชว์ทุกคนเขาเป็น the best of the best ในมวยไทยหรือเปล่าเขาต้องโชว์ทุกคน เขาชกปีก็ปีที่ก่อนครั้งนี้แรกมันแน่นมากมันสูสีมากเขาใครใครพัฒนาขึ้นมากกว่า ทุกคนอยากรู้นี่
คุณชาตรีครับ
ครับ
เมื่อกี้ตะวันฉายเองเขาพูดถึงครับว่า อยากจะขอโอกาสชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งบ้างเรื่องนี้
100% 100%สนใจสนใจ I บอกแล้วทุกคนสองคนนี้เป็น อะไรกติกาอะไรก็ได้สำหรับมวยยืนนะเขาเป็น the best of the best ของคนมีโอกาสมีโอกาสสนใจสนใจ เพราะว่าความจริงแฟนๆทั่วโลกอยากดูด้วย
คุณชาตรีครับมวยคู่เนี้ยมวยคู่เอกนะฮะตะวันฉายกับลูกบอลนะชกมาแล้วทีเราเห็นกันแล้วนะครับในมุมมองคุณชาตรีมองว่าครั้งที่เจอกันเนี่ย มันจะแตกต่างจากครั้งที่แล้วอย่างไรครับ
โอเคสองคนเป็นมวยฝีมือมวยฉลาดมาก Fight IQ ฉลาดมาก ผมว่านะสองคนเขาเตรียมตัวแบบเซอร์ไพรส์หน่อย มันไม่เหมือนปีที่ก่อน โอเคตะวันชัยเขาจะอาวุธอาจจะคมกว่า แต่ซุปเปอร์บอนเขาเป็น ฉลาดมาก และเขาจะเปลี่ยนเปลี่ยนทุกทุกทุกไฟต์เขาจะเปลี่ยน และสิ่งที่อันตรายมากคือเตะเตะเตะก้านคอตามข้างข้างซ้าย ดูไม่ออกเลย อันนี้มันผมว่านะ ถ้าเกิด ใครประมาทนะจะโดนน็อก มีสิทธิ์น็อกเยอะ เพราะสองคนเป็นแบบ มีพลัง knockout power จริง ๆ และเร็วมากด้วยสองคนถ้าเกิดประมาทนิดเดียวแล้วรู้ว่าแบบดูไม่ออกชัดโดนน็อก
และในคู่ของนาบิลกับลิโกเนี่ยในมุมมองคุณชาตรีความน่าสนใจหรือจุดน่าสนใจมวยคู่นี้ตรงไหนครับ
โอเค นิโก มีหมัดและพลัง และหุ่นแบบโอ้โหแบบฟิตมากเลย และตัวใหญ่มันเริ่มมันไม่รู้มันเป็น แบนตัมเวทได้ยังไง แต่นาบิลมัน6 ฟุต 4ใช่ไหมมันมวยแบบไม่ค่อยไม่มีคนเล่นเล่นเล่นเชิงกับ รุ่น แบนตัมเวทอย่างนี้ ก็มันดูยากดูยากมากจริงๆ ถ้าเกิดนาบิลใช้เข่าตอนเวลานิโกเข้ามาเขาชนะได้ชนะน็อกได้ แต่ถ้าเกิดนิโก ใช้เจาะยางแล้วก็ หมัดในลำตัวแล้วว่า overhand right ในหน้า นี่นาบิลมีสิทธิ์โดนน็อกด้วยนะสองคนโดนมีสิทธิ์โดนน็อกมีสิทธิ์น็อกด้วย มันมากคู่มันมาก
ให้คำถามนิดนึงครับขอถามรายการในนามนะครับอันนี้คนสนใจมากครับทาเครุกับ รถถังในมุมมองคุณชาตรีคิดว่าไงครับ
สองคนเป็นมวยหมัดมวยบู๊สองคนชอบแลกกัน แต่สำหรับผมนะ ผมดูออกว่ารถถังมันเขาทุกคนนึกว่าเขาเป็นมวยหมัดอย่างเดียวแต่เขามวยฝีมือเขาไม่ค่อยโดนนะ ตอนเขาทำมวยไทยไม่มีศอกไม่มีใครไม่โดนอะไรแต่เขาโดนเยอะเขาออกอาวุธเยอะและโดนด้วย ไอ้ทาเครุเก่งมากแต่มันและทนมาก แต่เขาโดนหลายตอนเขาชกกับซูเปอร์เล็กเขาโดนแบบเจาะยางประมาณ60 ครั้ง ไม่ใช่เจาะยางแบบ เล่นๆนะเจาะยางเต็มที่เลย100%ให้ป้องกัน60 ครั้งได้ยังไง อันนี้เป็น ใจญี่ปุ่น100%บูชิโดสปิริตจริงๆทาเครุอันตรายมากอันตราย ไม่แตกไม่แตกหัวใจไม่แตก
ก็ความพร้อมผม100%ครับรอบนี้แล้วก็มาดีกว่าไฟต์ที่แล้วแน่นอน
ครับ ก็เกินร้อยครับ ไฟต์นี้คิดว่าสนุกแน่นอนครับ
เพราะฉะนั้นจะถามทั้งกันทั้งบอลนะครับว่าบทสรุปของไฟต์นี้มัน ในมุมมองตัวเอง เริ่มจากการกันเลยนะครับ
ก็ผมสำหรับผมเหรอ ผมดูแล้วนะเกมระยะยาวแต่ถ้าใครพลาดแค่วินาทีเดียวคือมีโอกาสรับได้ครับ
ก็เหมือนกันครับเพราะว่าผมมองว่าผมกับกันเป็นมวยที่ถ้าจะเอาชนะน็อกกันก็ไม่ง่ายครับเพราะว่าต่างคนต่างไหวพริบปฏิภาณดีแต่ว่าถ้าเกิดมีโอกาสก็จะเอาน็อกให้ได้เหมือนกันครับแต่ว่า ถ้าน็อกไม่ได้เกม5ยกผมก็พร้อมที่จะสู้5ยกแน่นอน ก็เข็มขัด มวยไทยเส้นนี้มันเป็นความฝันสูงสุดในชีวิตแล้วครับเพราะว่าผมจะเป็น นักสู้ที่ ได้แชมป์สองกติกาในมวยไทยนั่นคือจุดหมายสูงสุดของการเล่นกีฬาของผมครับ
มีใครถามอะไรไหมคะ
ถามมาได้คำถามเลย
แขนจะหักแล้ว
ไม่ดีนะ ไอ้กลัวจริงๆ เพราะว่าคือแบบเรื่อง sport science ใช่ไหมนักมวยคนไทยส่วนใหญ่มันไม่ใช่ระดับโลก แต่ความจริงทุกนักมวยที่นี่นะ แบบระดับโลกจริงๆ แบบ best of the best ผมว่าไม่มีปัญหาชั่งน้ำหนักผมว่านะ ขอร้อง <laughs> โอ้ทุกคนสนใจสนใจมาก ทุกคู่
ถามอันดาเด้ คำถามครับตัวอันดาเด้เองสนใจจะกลับไปต่อย คิกบ็อกซิ่งไหมครับ
Just one question for Fabricio. Are you interested in taking another